พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้พาทุกท่านมาชมภาพงาน Bangkok Motorbike Festival สองพันสิบเจ็ด ครั้งที่ เก้า ซึ่งจัดขึ้นที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์ใจกลางกรุงเทพมหานคร ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมา ในภาพรวมของงานปีนี้บอกคุณผู้ชมก่อนเลยครับว่า แต่ละค่ายนั้นเน้นการจัดโปรโมชั่นส่งเสริมการขายเพียงอย่างเดียว โดย Honda ได้มีการเน้นรุ่น Rebel ห้าร้อย เป็นพิเศษ เพราะเพิ่งมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปที่งาน Motor Expo ปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมา โดยวางราคาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่น บาท Rebel ห้าร้อย นั้นนะครับจะแตกต่างจาก Rebel สามร้อย ก็คือเรื่องของเครื่องยนต์ครับ รุ่นนี้ใช้เครื่องยนต์ สอง สูบเรียงของรถในตระกูล ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ ขณะที่ Rebel สามร้อย นั้นใช้เครื่องยนต์ของ ซี บี อาร์ สามร้อย อาร์ แบบสูบเดียว และวางจำหน่ายที่โชว์รูม Wing Center ทั่วประเทศไทย แต่ว่า Rebel ห้าร้อย นั้นจำหน่ายที่โชว์รูม Big Wing ของ Honda ที่มีเพียง สิบเก้า แห่งทั่วประเทศไทยเท่านั้น โดยในงานครั้งนี้ได้มีการจัดโปรโมชั่นที่สำคัญก็คือเรื่องของการเปิดจับจองรุ่น ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ และ ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ Big Bike ขนาดกลาง เครื่องยนต์ สี่ สูบเรียง หกร้อยห้าสิบ ซีซี รุ่นใหม่ โมเดล สองพันสิบเจ็ด โดย Honda ได้มีการเปิดให้จองเพียงอย่างเดียวเท่านั้นครับ โดยประกาศว่าราคาจะแพงขึ้นประมาณ สองพัน ถึง ห้าพัน บาท และไม่มีการนำรถมาโชว์แต่ประการใด ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาท ดอกเบี้ยต่ำสุดที่ สามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ รับฟรี gift voucher ห้าพัน บาทครับ โดยรถใหม่ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ และ ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ นั้นจะส่งมอบได้ในช่วงต้นเดือนมีนาคมเป็นต้นไป เพราะฉะนั้นใครหลายคนที่จับจองไปแล้วก็รอกันดูนะครับ ต้นเดือนมีนาคมที่จะมาถึงนี้จะได้ขี่ก่อนใคร และจะมีการเปิดให้จองอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับที่งานมอเตอร์โชว์ปลายเดือนมีนาคมที่จะมาถึงนี้ และในส่วนของรุ่น ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ รุ่นเดิมนะครับปี สองพันสิบหก นั้นมีการจัดโปรโมชั่นก็คือดอกเบี้ยต่ำสุด สามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง ทะเบียนพรบ โดยดาวต่ำสุดอยู่ที่ สามหมื่นสามพัน บาทครับ และรุ่น ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ นั้นดาวต่ำสุดที่ สองหมื่นแปดพันแปดร้อย บาท ส่วน ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ นั้นดาวต่ำสุดอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ซี บี ห้าร้อย เอฟ นั้นดาวต่ำสุดที่ สองหมื่นหนึ่งพัน บาท ดอกเบี้ย สามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง ทะเบียนและพรบ และในส่วนรถนำเข้าหรือ Import Bike นั้นได้มีการจัดโปรโมชั่นก็คือดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สี่สิบแปด เดือน ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง พรบ และทะเบียน ทั้งรุ่น วี เอฟ อาร์ หนึ่งพันสองร้อย เอ็กซ์ วี เอฟ อาร์ หนึ่งพันสองร้อย เอฟ ซี บี หนึ่งพันหนึ่งร้อย เอ็น เอ็ม โฟร์ ซี ที เอ็กซ์ เจ็ดร้อย เอ็น รวมถึง Goldwing นะครับที่ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปด เดือน ผ่อนเริ่มต้นที่ สองหมื่นสองพันหกร้อย บาทครับ ส่วนรุ่น ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ Sport Adventure นั้นขายดิบขายดีนะครับรถไม่พอขาย ในงานครั้งนี้จะไม่มีโปรโมชั่นแต่ประการใด และใครหลายคนที่เฝ้ารอคอย ซี บี อาร์ หนึ่งพัน ดับเบิล อาร์ บอกได้เลยครับว่างานมอเตอร์โชว์ที่จะมาถึงนี้จะมีการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ลุ้นกันอย่างเดียวว่า Honda นั้นจะวางราคา ซี บี อาร์ หนึ่งพัน ดับเบิล อาร์ นั้นราคาเท่าไหร่กันแน่ จะแพงขึ้นกี่หมื่นบาทนะครับ ไปลุ้นกันที่งานมอเตอร์โชว์ หันมาดูที่ค่าย Suzuki ในงาน Bangkok Motorbike Festival ครั้งนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่ารุ่นที่หลายคนนั้นยังสงสัยก็คือรุ่น จี เอส เอ็กซ์ หนึ่งพันสามร้อย อาร์ Hayabusa Yoshimura ที เอ็กซ์ วัน คันนี้ทำไมถึงมีราคาที่สูงมากถึง สองล้านห้าหมื่น บาท รุ่นนี้ตกแต่งพิเศษโดยสำนักแต่งโยชิมุระในญี่ปุ่นมีเพียง ห้า คันเท่านั้นนะครับ และเหลือเพียง หนึ่ง คันเท่านั้นครับ โดยที่โยชิมุระจะมีการปรับจูนได้สองครั้งให้เข้ากับผู้ขับขี่ และหากใครต้องการล่วงหน้าต้องบอกเลยครับว่าต้องสั่งผลิต หก เดือนถึงจะออกมาได้ หนึ่ง คัน เฉพาะถังน้ำมันนั้นต้องตีถึง สี่ เดือนด้วยกันครับ รุ่นพระเอกของ Suzuki ในงานครั้งนี้ก็ยังคงเป็นรุ่น จี เอส เอ็กซ์ เอส เจ็ดห้าศูนย์ ที่ได้มีการเปิดตัวไปในงาน Motor Expo ปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมา โดยทำยอดจับจองที่ถล่มทลาย สูงสุดเป็นประวัติการณ์ของ Suzuki ตั้งแต่มีการจัดทำบิ๊กไบค์เป็นต้นมา โดยวางราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ก็จะสูงกว่าราคาที่เปิดตัวครั้งแรก สองหมื่น บาทด้วยกัน แต่มีการแถมประกันภัยชั้นหนึ่ง ทะเบียนและพรบ รถบิ๊กไบค์ทุกรุ่นของ Suzuki ในงานครั้งนี้นะครับจะมีการแถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง ทะเบียนและพรบ อย่างเช่น จี เอส เอ็กซ์ เอส หนึ่งพัน และ จี เอส เอ็กซ์ เอส หนึ่งพัน เอฟ มีแถม gift voucher ให้อีก หกหมื่น บาทด้วยกัน ส่วนรุ่น V-Strom หนึ่งพัน นะครับ มี gift voucher แถมให้ถึง หนึ่งแสน บาท ขณะที่ V-Strom หกห้าศูนย์ นั้น gift voucher สองหมื่นห้าพัน บาท และ เอส วี หกห้าศูนย์ gift voucher ห้าพัน บาท ย้ำอีกครั้งนะครับว่าทุกรุ่นนั้นฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง พรบและทะเบียน นี่คือการจัดโปรโมชั่นของ Suzuki ในงานครั้งนี้ที่ถือว่ามีความน่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะเจ้า V-Strom หนึ่งพัน คันนี้แหละครับที่ถือว่าแถม gift voucher อย่างมากมายทีเดียว และในส่วนของ เอส วี หกห้าศูนย์ Sport Naked เครื่องยนต์สูบ V หกร้อยห้าสิบ ซี ซี ที่เข้ามาแทนที่ Gladius หกห้าศูนย์ นั้น รุ่นนี้นะครับได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี เพราะว่าเน้นความคลาสสิกไฟหน้าทรงกลม ตัวถังเป็นแบบอลูมิเนียม truss frame นะครับ เป็นโครงสร้างตัวถังที่ถือว่ามีน้ำหนักเบา โดดเด่น แตกต่างจากรถมอเตอร์ไซค์ Sport Naked ทั่วๆไป แม้ว่าในงานครั้งนี้ Suzuki จะไม่ได้มีการแนะนำรถใหม่แต่ประการใด ให้ทุกท่านจับตามองไปที่งานมอเตอร์โชว์ปลายเดือนมีนาคมที่จะมาถึงนี้ครับ ในงานครั้งนั้นจะมีการแนะนำรถรุ่นพิเศษที่หลายคนเฝ้ารอคอย ก็คือ จี เอส เอ็กซ์ อาร์ หนึ่งพัน และ จี เอส เอ็กซ์ อาร์ หนึ่งพัน อาร์ Super Sport หนึ่งพัน ซี ซี จะเป็นพระเอกตัวใหม่ของ Suzuki ในปีนี้ ที่จะมาท้าตีท้าชนกับรุ่น แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ ของ Kawasaki และ เอส พัน อาร์ ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู รวมถึงการเปิดตัวของ Honda CBR หนึ่งพัน อาร์ จะมีการเปิดตัวชนกับ จี เอส เอ็กซ์ อาร์ หนึ่งพัน และ หนึ่งพัน อาร์ ของ Suzuki ในงานครั้งนั้นอย่างแน่นอน และกระแสข่าวล่าสุดนั้นนะครับ Suzuki จะมีการเชิญนักแข่ง MotoGP ชื่อดังมาร่วมงานมอเตอร์โชว์ที่จะมาถึงในช่วงปลายเดือนมีนาคมนี้ เรื่องราวของ Suzuki จะเป็นอย่างไรติดตามกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ ค่ายที่สร้างความฮือฮาเป็นอย่างมากในช่วงปลายปี สองพั พันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมา ก็คือคาวาซากิครับ ในช่วงวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมานั้น ต่อเนื่องถึงงาน Motor Expo สองพันสิบหก ก็คือช่วงต้นเดือนธันวาคม คาวาซากิได้มีการแนะนำรถใหม่มากมายถึง แปด รุ่นนะครับ ก็ประกอบไปด้วย แซด เอ็กซ์ สิบ ดับเบิล อาร์ Ninja พัน Ninja หกห้าศูนย์ แซด พัน อาร์ แซด เก้าร้อย แซด หกห้าศูนย์ Versys เอ็กซ์ สามร้อย ดับเบิลยู แปดร้อย รวมถึงนะครับการเปิดซีซั่นใหม่อย่างรุ่น Ninja เอช ทู และ Versys หกห้าศูนย์ คันนี้นะครับ นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของคาวาซากิในช่วงปลายปีที่ผ่านมา ต้องบอกเลยครับว่าในปีนี้คาวาซากิบุกหนักเต็มรูปแบบ มีการจัดตั้งทีมแข่งขึ้นมานะครับเพื่อแข่งขันกับทุกค่ายในเรื่องของความเร็วคาวาซากินั้นเป็นแชมป์โลกซูเปอร์ไบค์ที่หลายคนทราบดีอยู่แล้ว ดังนั้นนะครับในปีนี้ แซด เอ็กซ์ สิบ ดับเบิล อาร์ รถแข่งตัวใหม่ของนักแข่งชื่อดังอย่างติงโนตทิติพงศ์วโรกร และชัยวิชิตนิสกุลนะครับทั้งสองคนจะทำชื่อเสียงให้กับคาวาซากิอย่างมากในปีนี้ ผลจะเป็นอย่างไรติดตามข่าวคราวกันต่อไป รุ่นที่สร้างความฮือฮาเป็นอย่างมากของคาวาซากิในช่วงปีนี้ก็คือรุ่น แซด หกห้าศูนย์ คันนี้นี่เองนะครับเป็นการพัฒนาต่อยอดมาจากรุ่น อี อาร์ หก เอ็น นะครับเครื่องยนต์ สอง สูบเรียง หกร้อยห้าสิบ ซีซี วางราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นสามพัน บาทนะครับเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ถือว่าคนไทยให้ความชื่นชอบเป็นอย่างยิ่ง ขับขี่ง่ายเบาสบาย รุ่นนี้มีฝาครอบเบาะท้ายด้วยนะครับ ซึ่งก็คาดว่านะครับ แซด หกห้าศูนย์ นั้นจะมาสานต่อความสำเร็จของ อี อาร์ หก เอ็น ได้อย่างแน่นอน ส่วนรุ่นที่ฮอตสุดขีดของคาวาซากิทั้งหมด แปด รุ่นที่ว่ามานี้ก็คือรุ่น แซด เก้าร้อย คันนี้นี่เอง นี่คือ แซด เก้าร้อย สีพิเศษ Special Edition นะครับหรือ Special Color สีน้ำเงินครับ มีฝาครอบเบาะท้าย มาทดแทนรุ่น แซด แปดร้อย ของคาวาซากิ เครื่องยนต์เป็นแบบ สี่ สูบเรียง เก้าร้อยสี่สิบแปด ซีซี ให้พลังแรงม้าที่เหนือใคร อัตราเร่งยอดเยี่ยม วางราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนรุ่น standard ของ แซด เก้าร้อย นะครับวางราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ส่วนรุ่น ดับเบิลยู แปดร้อย รถสปอร์ตคลาสสิกเครื่องยนต์ สอง สูบเรียง แปดร้อย ซีซี นั้น วางราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นหกพัน บาท รุ่น Special Edition นะครับจะแพงขึ้นมาหน่อยหนึ่ง สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท เป็นแนวทางใหม่ของคาวาซากิในเมืองไทยที่ออกมาต่อกรกับ Triumph ในแนวทางของสปอร์ตคลาสสิกนั่นเองครับ ส่วนรุ่นที่เป็นพระเอกของคาวาซากิในช่วง หนึ่ง ปีที่ผ่านมาก็คือรุ่น แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ นั่นเองครับซุปเปอร์สปอร์ต หนึ่งพัน ซีซี ในตอนนี้ต้องบอกเลยครับว่าคาวาซากินั้นเป็นผู้นำอันดับที่ หนึ่ง มียอดขายสูงสุดนะครับเหนือกว่า บี เอ็ม ดับเบิลยู เอส พัน ดับเบิล อาร์ และค่ายอื่นๆ นอกจากนี้แล้วนะครับการเสริมรุ่น แซด เอ็กซ์ สิบ ดับเบิล อาร์ เมื่อปลายปีที่ผ่านมาจำนวน สามสิบ คันนั้น วันนี้ได้มีการเพิ่มเป็น เก้าสิบเก้า คันแล้ว เพราะว่ากระแสความต้องการของ แซด เอ็กซ์ สิบ ดับเบิล อาร์ นั้นมีมากกว่าที่หลายคนจะคาดหมายได้ และก็เชื่อว่าการแข่งขันในกลุ่มซุปเปอร์สปอร์ต หนึ่งพัน ซีซี ของทุกค่ายในปีนี้จะตื่นเต้นอย่างมากมายทีเดียว เอาละครับ เวลาในเบรกนี้ก็หมดลงแล้ว พบกันต่อในช่วงหน้าพักสักครู่ครับ